สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่น้ำตกนะคะ
เห็นปลาไหมคะ เห็นปลาไหมโหน้ำใสมากเลย
อยู่ที่ เกาะ เซามิเกล
ที่เกาะเซามิเกล
ที่ประเทศโปรตุเกสนะคะ
โปรตุเกส
ตอนนี้เราก็
อากาศดีมาก
ออกไปจากโรงแรมไปดูสิคะน้ำใสใสเดินเล่นค่อยๆไป
โอ้ปลาเต็มเลย
น้ำใสจริงๆอ่ะปลาเต็มเลย
เห็นปลากันไหมจ๊ะ
แล้วก็ไปที่แรกนะคะ ไปตรงนี้ มันเป็นจุดชมวิว สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆ อยากให้เพื่อนๆมานะคะ ตรงนี้แนะนำเลยค่ะ โปรตุเกส มันเป็นเกาะนะคะ มันไม่ใช่อยู่ในนั่นในลิสโบน มันออกมาอีก ออกมาจากลิสโบนนั่งเครื่องออกมาอีก ประมาณ2 ชั่วโมงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิ สวยจริงๆ เกาะเซามิเกล เราก็มาครั้งแรก เราก็รู้สึกหลงรักนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครเมารถเนี่ย ขอแนะนำมาเลยนะคะ มันไม่ใช่ที่สำหรับคุณค่ะ <laughs> โค้งมันเยอะมาก <laughs> ยิ่งกว่าภูทับเบิก ยิ่งกว่าไปทางเหนืออีกค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เกาะนี้เป็นเกาะไม่ใหญ่นะคะ อยู่สักประมาณ 4-5 วันก็เที่ยวได้ทั้งเกาะแล้วค่ะ มันเป็นแบบ เราอิจฉาวัวที่เขาเลี้ยงที่นี่จังเลยอ่ะ มันอยู่กับธรรมชาตินะ บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ เนื้อมันถ้าจะอร่อย <laughs> อ้าว ไปซะแล้ว อยากกินเนื้อวัวที่นี่แหละ ดูดิคะ โอ้โห มันธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ ก่อนจะไปก็แวะตรงนู้น แวะตรงนี้ แวะไปเรื่อยค่ะ ตรงไหนสวยก็แวะ ตรงไหนสวยก็แวะ ตอนเรามีเวลาอยู่ที่นี่5 วันนะคะ วันนี้เพิ่งวันแรกนะคะ เนี่ย โอ้ย วัว อิจฉาวัวจังเลย มันสวยจริงๆนะเพื่อนๆ ภูมิประเทศมันเป็นภูเขาล้อมรอบแล้วไปด้วยทะเล Arctic Circle Arctic Circle <laughs> เนี่ยดูสิ แล้วที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ของพวกอาหารไม่แพงนะคะ อาหารซีฟู้ด ใครชอบซีฟู้ดนี่เหอ แล้วก็ตามถนนเส้นทางถนนที่เราขับไปนะเพื่อนๆ มันจะเป็นพวก ดอกไม้หลากหลายเลยค่ะ แล้วโดยเฉพาะไอ้ ดอกอะไรอะ ดอกไฮเดรนเยีย เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหม เพราะอากาศมันดีไง แล้วก็เลยขอเป็นนางแบบสัก1 นาที <laughs> แล้วก็ไปต่อ ระหว่างทางแล้วก็เจอคนปั่นจักรยาน โห เหนื่อยแทนเขาเหลือเกิน โอ้โห ไปต่อค่ะ ขับต่อไป เนี่ย เห็นไหมข้างทางอะมันเป็นดอกไม้สวยๆ คือมันทำให้เราอดไม่ได้ที่จะต้องแวะอะค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย มันสวยนะเพื่อนๆ ดูสิ เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้อะ เนี่ย มันจะเป็นช่วงๆ บางช่วงก็เป็นดอกไฮเดรนเยีย บางช่วงก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองๆ เรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ ดูสิ แล้วมันก็เป็นบ้านอยู่เนี่ย ในหุบเขาอะ สวยมากเลย เนี่ยเราถ่ายให้ดูชัดๆนะคะเพื่อนๆดูสิ
มันเป็นทุ่งดอกไม้เต็มเลยอะเพื่อนๆ
มันเยอะมาก
ดูสิ
ใครที่ชอบธรรมชาติตรงนี้ที่นี่นะคะธรรมชาติสุดๆ
เห็นไหมเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไร
แนะนำเลยจ้ะ
สวยมาก
แล้วก็อาหารการกินก็ไม่แพง
ใครที่ชอบสายดอกไม้นะ
ซีฟู้ดอร่อยอร่อย
น่าจะชอบเกาะนี้
จานหนึ่ง 12 ยูโรเบ้อเร่อเลยนะคะ
เพราะว่าแต่ละที่มันจะมีดอกไม้
เดี๋ยววันหลังเราจะเอา
หลากหลายยิ่งดอกไฮเดรนเยียนะคะเต็มเลย
ลงคลิปให้ดูนะคะพวกอาหาร
ตรงไหนก็มีแต่ดอกไฮเดรนเยีย
เนี่ย มันสวยแล้วก็กลิ่
เนี่ยสวยมาก
นของดอกไม้นี้
ดอกอะไรอะ
มัน
สวยจังเลย
คล้ายๆดอก ดอกอะไรอะ นึกก่อน คล้ายๆกลิ่นเนี่ย ไอ้กลิ่นเหลือง ดอกไม้เหลืองๆนี่เยอะมากนะคะเพื่อนๆ กลิ่นเหมือนดอก จำปา กลิ่นคล้ายๆดอกจำปา แต่ต้นมันคล้ายๆต้นข่า เนี่ย ต้นเหมือนต้นข่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกไม้อะไร มีเยอะมากเพื่อนๆ ไปที่ไหนก็เจอ นี่เราถึงไอ้นี่แล้วนะคะ ทางที่จะไปน้ำตกเนี่ย เนี่ยคือทางที่จะเดินไปน้ำตกนะเพื่อนๆ ตลอดทางคือมันไม่ทำให้เราเหนื่อยนะ มันจะมีแบบ ดอกไม้ไปตลอดทางฟังเสียงน้ำไหลเย็นๆไประหว่างเดินไปแล้วก็มีน้องนกตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ น้องนกตัวเนี้ย เขาก็บิน นำทางเราไปเรื่อยๆจนถึงน้ำตกอะค่ะ มันธรรมชาติจริงๆอะเพื่อนๆจ๋า เราอยากให้เพื่อนๆได้มาชม เนี่ยน้องนกเขาก็บินพาเราไปค่ะ ไป อ้าว ไปเจอเจ้าถิ่นเพื่อนๆค่ะ โอ้โห เจ้าถิ่นมาหลบค่ะ อันนี้เป็นไก่เขานะคะ ไก่ป่าไก่เขา ไม่ใช่ไก่บ้าน แล้วมันก็ไม่ใช่ไก่เราค่ะ <chuckles> ไก่ที่นี่ก็ปล่อยอิสระเหลือเกินนะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ตามเขาตามทางไปน้ำตกค่ะ เนี่ยดูระหว่างทางมันไม่ทำให้เราเหนื่อยเพื่อนๆ มันเดินจากที่เราจอดรถขึ้นไปนะคะ ประมาณ2กิโลเมตร แต่ว่า ทางมันก็ไม่ใช่ทางเรียบนะคะ มันก็จะเป็นทางขึ้นเขาลงเขา แต่คือแบบมันธรรมชาติสุดๆนะคะคุณค่ะ ดูสิ ดูความธรรมชาตินะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะคะ แต่โปรตุเกสข้อเสียจะมีหน่อยหนึ่งที่เกาะ Azores เนี่ยนะคะ ร้านค้าพวกร้านอาหารค่อนข้างหายากนะคะ ค่อนข้างจะหายากนิดนึงเวลาอย่างเราไปตรงเนี้ย ที่ทางเราไปน้ำตกอะ ก่อนทางจะขึ้นน้ำตกมันไม่มีไอ้นี่เลยอะ มันไม่มีร้านค้าเลย ดีนะที่เราเอาน้ำไป เอาขนมไปเอาเดินไปเดินไปก็ไปเจอไก่เขาอีกกลุ่มหนึ่ง ไก่เขาไม่ใช่ไก่เรา <laughs> เนี่ยดูสิเขาเลี้ยงธรรมชาติมันมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่เราคิดว่าเขาเลี้ยงอะเนาะ ดูสิดอกไอเนี้ยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆใครรู้บอกหน่อยนะถึงแล้วจ้าน้ำตกเห็นไหม สวยมาก สวยจริงๆเพื่อนๆแต่ถ้าจะมองไปอีกมุมหนึ่งเหมือนอันนี้นะลักษณะคล้ายๆบาหลีอ่ะมันจะมีน้ำตกหนึ่งเขาเรียกน้ำตกอะไรนะถ้าไปบาหลี จำไม่ได้ สวย อันนี้เราถ่าย จาก ข้างบนนะคะเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วเราจะเดินลงมาถ่ายข้างล่างให้ดู ข้างล่างค่ะ เนี่ยข้างล่าง มันเหมือน ที่เขาชอบไปถ่ายรูปที่บาหลีกันนะคะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ก็จะมีฝรั่งเขาก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นเยอะนะคะบางคนก็จะใส่ชุดว่ายน้ำลงไปแล้วก็ถ่ายเหมือนที่บาหลีเป๊ะเลยเพื่อนๆสวยมากธรรมชาติจริงๆดูสิ ดูรากไม้โอ้โห อลังการมโหฬาร สวย ดูสิคะเพื่อนๆ สวยจริงอะไรจริงนะจ๊ะอยากให้เพื่อนๆมานะจ๊ะเกาะ Azores หรือว่าเขาเรียกเกาะอีกชื่อหนึ่งว่าเซามิเกล มาเที่ยวกันนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปที่ไหนต่อ